ตอนนี้ก็พาน้องมงกุฎกับหนูบุญรักษานะครับ มาซื้อ กระปุกน้ำนะครับ คุณครูบอกให้ซื้อกระปุกน้ำอย่างที่มี หลอดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ น้องมงกุฎเข้าไปแล้วนะครับเหลือแต่หนูบุญนะครับโอ้โหนั่ง รถอย่างดีเลยนะฮะ แอน นะครับเดี๋ยวเราต้องผ่านช่องไฟนะครับ ช่องที่ สวมหน้ากากนะครับก่อนที่จะเข้าไปหาซื้อ ดู ป๊าบนะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วนะ นะเดี๋ยวไปดูกันนะหนูบุญไปถึงไหนแล้วหนูบุญหนูบุญหนูบุญน้องมงกุฎน้องมงกุฎไปไหนเอ่ย นะครับหนูบุญนั่งนิ่งเลยว้าว นอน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  นั่งนิ่งเลยนั่งนิ่งเลย นะครับเราก็เดินมาหาช้อปปิ้งนะฮะสินค้าหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เออนะฮะแต่ไม่ได้ซื้อหรอกครับนะฮะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาเอ่อกระ กระปุกน้ำนะฮะอ่ากระปุกน้ำ นะครับ อันแอน <laughs> อ่าเดี๋ยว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  เอ๊ะ พี่มงกุฎไปไหน ฮะ หาพี่มงกุฎไปไหนวะ พี่มงกุฎไปไหนวะ โอ้ยหาพี่มงกุฎไม่เจอ พี่มงกุฎไปไหนเอ่ย เอาตายแล้ว นะครับเดี๋ยวก็เราจะไปเดินตามหากันดูก่อนนะครับว่าพี่มงกุฎอยู่ที่ไหนนะครับ เออไม่รู้ว่าพี่มงกุฎไปอยู่ตรงไหนนะฮะ ว้าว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  เอ๊ พี่มงกุฎไปหาซื้อ กระป๋องน้ำนะฮะกระป๋องน้ำที่ไหนนะ นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูร้านเก่าของอ่า คุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลกันก่อนนะครับไม่รู้อยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะฮะโอ้ลืมไปว่าลาออกไปแล้ว นะครับ <laughs> หนูบุญหนูบุญสวัสดีครับนะฮะ พี่น้อง พี่มงกุฎไปไหนเนี่ยพี่มงกุฎไปไหนลูก หนูบุญพี่มงกุฎไปไหนครับ <laughs> นี่น้องมงกุฎมาแล้วพูดมาแล้ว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 ว้าว ไปไหนมาเอ่ย ว้ายไปไป
สวัสดีค่ะพี่เจ
ว้าว
อะไรนะคะ
อ่ะ เอา น้องรอดเข้าไปเลยเหรอ โอ้โห
เขามีประตูให้เด็ก
ไป ไปเลยติ๊ดติ๊ดติ๊ดอ่ะ ไปเลย
เย้
ไปเลย ไปแล้วติ๊ดติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด ติ๊ด ซื้ออะไรเอ่ย ซื้อ
ไปซื้อกระติกน้ำ
ซื้ออะไรมั่ง
กระติกน้ำอย่างเดียว
โอ้โหกระติกน้ำอะไรเนี่ยฮะ
กระติกน้ำที่กดแล้วมันมีดูดหลดให้เลย
มีหลอดดูดให้เลย
ไม่ทันละ มาผี ดาดาดา ดา
อืมว้าวดูน้องดูน้องดูน้อง ว้าวน้องน่ารักด้วยดูน้องดูน้อง
โอ้สองคนเลย
น้องเลย
ว่าไงจะเรียกไปไหน
นะครับ เราก็กำลังติดตามหานะฮะ กระติกน้ำ <laughs> นะฮะกระติกน้ำนะครับกำลังหากระติกน้ำกันอยู่ครับ
ค่ะ
โอ้ย
ชนแล้ว
<laughs>
เอาบาย
อ้าว ไปตามหากันดูครับ นะ แค่กระติกน้ำนะ เออ
น้ำเดินไกลจัง
เหนื่อยแล้ว นะครับมาตามหากระติกน้ำไปกินโรงเรียนกันนะฮะยังหาไม่เจอเลยครับ นะฮะ คุณครูบอกว่ายังไงนะต้องเอากระติกน้ำแบบไหนนะ
แบบที่มีหลอดดูด
แบบมีหลอดดูดด้วย <coughs> ก็ หาเจอหรือยังโอ้ของเล่นเพียบเลย <laughs> ไม่เลยของเล่นเพียบเลยโอ้ยโอ้ยตื่นตาตื่นใจ <laughs> ที่บ้านก็มีเหรอลูก ที่บ้านก็มีตั้งเยอะแยะโอ้โห อือ พอแล้วเยอะจัดไป
โอ้ยหนูไอ้หนูหนูอุ้ย จิโจ้นี่นี่
<laughs> อันนั้นมันจิงโจ้
เออ
หนูอยู่ข้างล่าง
นี่มันจิงโจ้แล้วเนี่ย ยายเดินไปนู่นแล้ว ยายเดินไปนู่นแล้วพ่อพ่อพ่อถ่ายไปทางโน้นดิพ่อไปดูทางโน้น เด็กเด็กอ่างเด็ก นะเด็ก ตาแม่ตาตา ตาตาตา
อืมถูกใจเด็กเลยครับนะฮะ นะฮะ กำลังมาหาอุปกรณ์นะครับ หากระติกน้ำเพื่อไปให้หนูบุญรักษากับมงกุฎนะครับเอาไปกินที่โรงเรียนนะครับ ว้าวเดี๋ยวหล่นแตกนะลูกนะ
เอานะ
นะครับก็กำลังเลือกกันนะฮะกำลังเลือกกันใหญ่เลยจะเอาแบบไหนดีนะครับ ว้าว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 
พี่ที่ของด้วย
ฮะ
ไปที่ของคอด้วย
เออเหอ
เวลากินข้าวก็คล้องคอไปเลย นี่เรามาซื้อของเล่นหรือว่าจะมาซื้อ
เอาอันไหนเลือกอันไหน
เลือกอันนี้
อันสีชมพู
ใช่
โอเค
อันนี้ไง
หนูบุญเอาอันไหน อันสีโอ้ยอันนั้นเป็นของเล่นไม่ใช่กระติกน้ำ
ยายเดินไปนู่นแล้ว
<laughs> ฮะ
ยายเดินนู่น พ่อพ่อสติกน้ำทำไมของยายเดิน
เพราะหนูบุญมีเยอะแล้ว
เอาไหม
อ่าอันเขียวของหนูบุญอันสีชมพ
ของน้าสีชมพูของหนู
ู
น้าสีชมพู
ของน้องมงกุฎสีชมพู
พ่อแม่น่ารักมากเลย
อืม ทิ้งกระติกน้ำเลยครับปรากฏว่าหนูบุญ ทิ้งกระติกน้ำเลยครับเล่นเอาแต่ของเล่นอย่างเดียว <laughs> ว้ายนะครับ
โอ๊ยเอาเปล่าแล้วพี่ให้ เอาเปล่าให้ให้พี่กับคนละเอาแม่เอาไป แม่เอาไปแม่แม่เอาไป บนบนไม่เอา แม่ให้พี่กินนะ อ่ะแม่เอาไปเอาไปเอาไป
ไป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 พอพอ
เย้
อ่าได้แล้วได้กระติกน้ำแล้วไปกลับบ้านป้าจะไปทำงานต่ออีกเร็ว เดี๋ยวป้าจะไปทำสปอร์ตด้วยเร็ว ไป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 
ไปสิ
มามามา โอ้โหรู้ดีมากเก็บเลยโอ้โหเก่ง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  เก่ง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 อ้าวไปขี่รถบูน บูนเดินทางต่อไปข้างหน้า เดินทางกันต่อนะฮะหากันต่อไปนะฮะหากินกันต่อไป <laughs> จะกินอะไร นะครับก็หากันต่อไปนะฮะ อืม ทั้งแม่อ้อมทั้งคุณยายเลยนะครับ อ่าหากันกุลีกุจอเลยนะครับโอ้โห อืมอืม นะครับ หา โอ้ ของหวานด้วยนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยปีปีโป้ปะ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 เปปีปีโป้ ไปต่อไป นะครับก็มาหาซื้อซอสกันบ้างนะครับ อ่า หาของหวานแล้วก็หาของเค็ม <laughs> นะอย่าไปกินมากนะครับของเค็มนะครับเดี๋ยวไตพังนะครับ <laughs> จะเอจะเอจะเอ นะครับเดินหากันต่อไป ไม่รู้จะหาอะไรกันนะฮะป้าป้าหิวข้าวแล้ว โอ้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เลือกอะไรเอ่ย มัมมัมมัมเลยนะฮะยังไม่ได้ออกจากห้างเลยนะครับมัมซะก่อนแล้วโอ้โหเอ๊ะแล้วไปยังไงเอ่ย
ยังไม่ได้ เก็บแล้วอ่ะ
เอ๊ะออกทางไหนเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ว้าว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  ออกได้ไหมเอ่ยว้าวนี่ออกได้แล้วโอ้ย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  อ่า พื้น
โอ้พ่อหรอ
แหมมายืนอยู่ใกล้ถังไอติมอีกนะฮะเดี๋ยวงานเขา <laughs> ว้า
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลยไม่เลย เอ๊ะยายกับแม่อ้อมไปไหน ยายไปไหนนู่นแม่อ้อมมาแล้วแม่อ้อมมาแล้ว แล้วคุณยายไปไหนเอ่ยยายไปไหน
ยายอ่ะ หายายเจอยัง
ยายมาแล้ว ว้าว ว้าวนะฮะกำลังเอาสินค้ามานะฮะ กำลัง จ่ายตังค์นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วนะครับหิวข้าวนะครับ นะครับก็อ่าบ๊ายบายเลยนะครับน่ารักนะฮะ ก็ตอนนี้น้องมงกุฎกับน้องบุรษานะครับมาจับจ่าย อ่าซื้อของนะครับที่ กระติกน้ำด้วยนะฮะคุณครูบอกให้ซื้อกระติกน้ำไปนะครับ ว้าว แอนแอน แอนแอน ว้าว ได้ของมาแล้วนะครับ อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวก็ช่วยคุณแม่ขนของลงรถใหญ่อย่างขมักเขม้นเลยไหว อ่ะช่วยกัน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  อ่ะช่วยกันช่วยกันดิ ช่วยกัน นะฮะปรากฏว่าพี่ไม่ยอมให้น้องยกนะครับยกกลับลงมาอีกครับ <laughs> นะฮะเอาเอาเอา โอ้ยเอาเอา เอา เอาเอา
ว้าว
อ่าปรากฏว่าโกงน้องมงกุฎนะครับหนูบุญรักษานะครับ อ่านะฮะไม่ได้ทำงานแล้วโวยวายนะครับไม่ได้ทำงานแล้วโวยวาย ไป ลุยกลับบ้านได้แล้ว ตึ๊ดตึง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  ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง ไปเลย ไปเลย